สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้ ฉากนี้วิวนี้ เด็ดเลยเด็ดเลย โอ้ เริ่มกับตำนานของเราเลยทั้งนั้น โอ้ บรรยากาศยามเย็นหลังเลิกงาน ฝนตกรินริน โอ้คุณปู่ข้างหน้าก็อยู่นี่ มาตามติดกันหน่อยครับ โอ้ หลังเลิกงานแสะกระบงแสะกระบะ ถอนยังถอนยัง ซี อาร์ วาย เจริญทรัพย์ครับผม หรือว่าเจริญยิ่ง อันเดียวกัน นี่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  ของแท้ของแท้ โอ้ มาตามติดทีมงานกันหน่อย จอดแล้วมานี่ โอ้ ห้าโมงกว่าๆแล้วฝนตกลงมารินรินน่าจะจอดแล้วครับ เจ้าเลยเจ้าเลย ท่านี้ที่เด็ด โอ้ สังกัด ซี อาร์ วาย เจริญทรัพย์ ตอนนี้ มาย้ายดินอยู่แถวบ้านอภู บ้านอภูหมู่สิบบนตรงนี้นี่หมู่ไรนี่ โอ้ รถคันโลก็อยู่นี่ครับพี่น้อง รถเสียพลรถเสียพล เติมน้ำมัน มาทำอะไรเนี่ยมาลอกนาแล้วมาขุดสระนี่ โอ้ นี่นี่นี่เสียพลติดแล้วเสียพลติดแล้ว เจ้าเลยเจ้าเลย มาดูลักษณะได้รอบหน่อย ร้อยเก้าห้า โอ้ เมื่อไรจะใส่โบ แต่ตอนไหน สวัสดีครับ มาทำอะไรนี่ ใส่กระบะ
เออแกจะพาด้วย
โอ้ ใส่กระบะครับตอนเย็น มีแค่นั้นครับการทำงาน เลิกงานยังนี่ น่าจะเลิกเลยนะ แซะกระบะแล้ว ฮะเราไปออนท้ายหนาวนะไป เออ ตายเลย โอ้วันนี้ น่าจะกี่นิ้วครับนี่แปดนิ้วหรือเปล่าครับน่าจะแปดนิ้วครับ น้องก๋วยเตี๋ยว ไม่ทราบว่าเสียพลวนอะไรหรือเปล่านี่ วัวหมอผักใหญ่ครับ ที่แน่ๆมีเตร วนหรือเปล่า น่าจะวนเครื่องลำครับวนเครื่องลำนะวนไปท้ายครับ วนไปไอ้ข้างล่างชัดซีนะพี่น้องนี่วนมาตรงนี้ครับ นั่นไม่รู้แล้วก็จะมาออก หน้าล้อครับ ออกหน้าล้อ ลั่นหรือเปล่านี่ไม่ไม่ทราบว่าลั่นหรือเปล่านะ โอ้ แต่ผมว่าเดิมๆนะครับนี่ แต่ผมว่าไม่น่าจะเดิมหรอกมันน่าจะมีอะไรโชว์รถคันนี้นี่ จัดว่าหล่อครับ ไม่ธรรมดา รถระดับนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน เออเอาเอาเอา มีอะไรบ้างเดี๋ยว ตามติดกันหน่อยสิ ซี อาร์ วาย เจริญทรัพย์ มีตีเล็กด้วย Crazy Bus Thailand เจดาว รถดำดินด่วนโอ้ ครับ <laughs> เขาบอกว่าไร้สังกัดครับ พร้อมด้วยอาดิง โอ้ อาดิง แปลภาษาไทยบอกว่าไอ้รู้ หรือว่าอ้างรู้น่าจะมาจากคำเดียวกันครับ <laughs> น่าจะอย่างนั้น โอ้ เดี๋ยวมาตามติดร้อยสิบห้ากันหน่อย โอ้ร้อยสิบห้าครับ เจ้าเลยเจ้าเลย ใส่เครื่องใหญ่หรือเปล่านี่ เครื่องตัวไหนนี่ โอ้แอร์ใหม่ครับแอร์ใหม่นี่ เห็นไปจอดร้านแอร์อยู่วันนั้นนั่น หมดเท่าไหร่เนี่ยเสีย โอ้ เอาเอาเอาเลยเนาะ เอาเอาเลยเนาะเอาเสียพ่อจัดสเต็ปให้ดูหน่อย โอ้ นี่แหละครับของแท้เขามองเม็ดเขาไม่อยากโชว์ดอก จะโชว์หลาย นี่ มาดูคนจริงทำงานจริง โอ้ มันไม่ได้ง่ายๆครับกว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตังค์ โอ้ เขาเรียกว่าอะไรครับแบบนี้นี่ นี่ครับ ระดับรถเท่าแก่ครับทำให้ดินติดดอก ก็ต้องทำความสะอาดครับทุกตอนทุกตอนเย็น อืม ครับผม อันนี้เหรอไม่ใช่บ่ โอ้ มีอะไรให้เห็นไหมครับเห็นเหมือนผมไหม เห็นเหมือนผมไหมครับนี่รถสายโหด รถสายโหดนี่เขาไม่บรรยะบรรยังครับ ลุยอย่างเดียว อะไรยังคงอยู่อะไรหาดหายไม่รู้ครับลุยอย่างเดียว รถแรงรถแรง นี่ทีเด็ดของเขา ทีเด็ดของเขา ชุดหลังเจ็ดห้าศูนย์ครับส่วนชุดหน้าแปดสองห้า นี่ ดูเลยครับ โอ้ ชุดแต่งแบบนี้นี่ โคตรโหดพี่น้อง กรองใหญ่ อู้ กรองเบลอเลย ถังน้ำมัน ดูช่วงช่วงเหลือตรงนี้ครับ อู้ เจ้าเลยเจ้าเลย นี่ครับ โดยเสียกุ้งจัดให้พี่น้องกุ้งกอบแก๊บ โอ้ ขออนุญาตดูหน่อย ขออนุญาตชมหน่อยชมหน่อยได้ไหมนี่ โอ้ เจ้าเลยครับ สุดจัดเลย รถคันนี้ตำนานครับตำนาน มีมายาวนานมาตามกว่าสิบปีแน่นอน โอ้ ดูบังฝุ่นชมหน้าของเขาครับ เจ้าเลยเจ้าเลย บรรยากาศยามเย็นหลังเลิกงานครับตอนนี้ จอดแล้วครับจะได้พักผ่อนแล้ว เดี๋ยวไปติดตามที่บ่อแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ เรามาตามติดหน้าบ่อกันหน่อยครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ใครมาทำอะไรไว้นี่ โอ้ ไม่น่าจะธรรมดาแล้วครับนี่ น่าจะต้องมาตามติดกันแล้วครับ คลิปต่อไป โอ้ น่าจะลั่นลั่นสนั่นทุ่งแล้วครับแบบนี้ ไม่น่าจะธรรมดาแล้วครับ น่าจะได้มาติดตามแล้วครับนี่ คลิปต่อไปพรุ่งนี้เช้า <laughs> โอ้ ถ้าเจอสายลั่นสายแปรดนี่ น่าจะสนั่นครับแบบนี้ โอ้ อยู่กับตำนาน ตำนานสอเจริญยิ่ง รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง โกเบลโกยุตันนี่ อันนี้รุ่นหนึ่งนะพี่น้อง น่าจะเป็น เอส เค เอส เค ศูนย์อะไรนี่ศูนย์สี่นะผมว่าศูนย์สี่หรือศูนย์สามนี่แหละครับ แต่รู้แต่ว่าตำนานแน่นอน จอดแล้วครับไม่ได้ทำงานให้โชว์ให้ชมเลยวันนี้ พามาเยี่ยมชมอตอนจอดนะครับพี่น้อง พอดีผมก็เลิกงานมาพอดี ผ่านทางพอดีครับตอนนี้อยู่ที่บ้านอาภูครับ ผ่านเส้นทางลอหลวงลาบ้านพอดีแวะเยี่ยมชมกันหน่อย เปิดบอเปิดบอ โอ้เจ้าเลยครับเจ้าเลย น่าจะเป็นร้อยเที่ยวแล้วครับนี่ น่าจะเป็นร้อยเที่ยวแน่นอน พื้นที่ตรงนี้ พรุ่งนี้ต้องมาติดตามแล้วพรุ่งนี้ต้องมาติดตามแล้วนี่ ไม่ธรรมดาแล้วครับพี่น้อง นะครับมาเก็บบรรยากาศยามเย็นครับผมเก็บบรรยากาศยามเย็น หลังเลิกงานครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเราได้ ติดตามรับชมนะพี่น้อง การทำงาน ของทีมงาน ทุกๆท่านทุกๆทีมงานครับ บรรยากาศยามเย็นก็แค่นี้นะครับจอดรถ แสะกระบะ นะครับ แล้วก็ของเย็นๆเอามาทงเอามาถอนมันก็มีแค่นั้นแหละครับพี่น้อง โอ้ ผมเองก็คลื่นไส้แล้วนี่ สงสัยถึงเวลาแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปติดตามมาดูครับ ลงไปแล้วนะตอนนี้ก็ หลายเที่ยวแล้วนี่ น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าหกสิบแล้วครับ น่าจะไม่ต่ำกว่านั้นพี่น้อง อยู่ติดทางเลย ติดทางครับตอนนี้ ถนนสายจอมพระศรีขอรภูมิครับ ออกจากตัวจอมพระมาประมาณสี่กิโลถึงเลยครับอยู่ซ้ายมือ มาเยี่ยมชมได้ครับทีมงาน ตรงนี้ โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมา อี พี สองแล้วพรุ่งนี้นี่ น่าจะไม่ธรรมดาแล้วครับ ดูเส้นทางปีนขึ้นจากบ่อแล้วโอ้ โหดโหด นี่ครับปานาภู ตรงนี้เลย ติดถนนดำเลยครับพี่น้อง เส้นนี้เข้าจอมพระนะ เข้าจอมพระครับ ส่วนฝั่งนี้ไป ศรีขอรภูมิ มาติดตามทีมงาน CRY เจริญทรัพย์ครับ หรือว่าทีมงานเจริญยิ่งของเรานะครับ พี่น้อง นำบรรยากาศยามเย็นให้ พี่น้องได้มารับชมครับเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านครับ อพอได้พบปะพบเจอกันครับดีพอได้พูดคุย สนุกสนานกันไปครับ ไม่มีสาระสาระเอาแค่พอได้ยิ้มได้หัวเราะเราก็พอได้ครับพี่น้อง ทีมงานของเรารถขุดรถดำ ชาวอำเภอจอมพระเรา คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ